สดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับผม มาพบกับวีโก้นะครับมื้อนี้วีโก้ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตระกูล เค ดี ทั้งหมดนะครับผมเนี่ยตระกูล เค ดี หนึ่ง เค ดี สอง เค ดี ทั้งหมดเลยนะครับผมจะมีชุดสายพาน timing นะครับ สังเกตได้ไหนว่าเขาจะต้องเปลี่ยนสายพาน timing ตอนไหนนะครับผมจะเปลี่ยนทุก หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรหนึ่งแสน สามแสน สี่แสนห้าอันนี้มาดูที่เลขไมล์นะครับผมไฟตัวนี้จะเป็นไฟเตือน T-belt นะครับ ในโตโยต้านะครับวีโก้ตระกูล เค ดี ทั้งหมดนะครับผมมิตซูไม่มีนะครับเคฟไม่มีนะครับผมต้องเดาเอานั่นอ่า มันจะมีไฟ T-belt ตัวนี้นะครับ T-belt คือบ่งบอกสถานะว่า ต้องถึงระยะเวลาเปลี่ยนนะครับ ถ้าวางกุญแจแล้วไม่ดับหรือสตาร์ทเครื่องแล้วไอ้ชากูสตาร์ทได้ไหมเนี่ย เอาเครื่องออกจากบนเครื่องนี้เครื่องมือมันอ่ะ อ่าสตาร์ทนะครับผมเนี่ยไฟทุกอย่างดับหมดนะครับผม ประตูนี่เปิดอยู่ไม่ดับอยู่แล้วเบรกมือนี่ดึงอยู่แล้ว เข็มขัดจะไม่ได้คาด แต่ T-belt ไม่ดับที่แสนหนึ่งแสนสี่แสนห้านะครับสี่แสนห้าเดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไปนะครับผมว่าอะไรจากทางร้านใช้มีอะไรบ้างนะครับผมขอให้เปลี่ยนตามระยะก็พอ เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนการเปลี่ยน ว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับผมติดตามตอนต่อไปครับผม